รุดค่ะ องค์ชาย อะไรทั้งทีเนี่ยแกแกไม่ก็แต่งงานแล้วครับแกก็อย่างอื่น อย่างอื่นจะให้มามามาแล้วครับมาแล้วครับให้องค์ชายจุมพิษยายตัวเดียว คงไม่นะมั้งอ่ะแกเอาแล้ว มาแล้วครับอะไรอ่ะมาได้ สวยไหมนุ้ยแกอยู่เนี่ย อ๋อแล้วฟังวาจาของโยธา อ๋อไม่ว่าตานอกเนื้อการวิวา เหล่านั้นไม่ว่าเรายกงา อ๋อแล้วก็ไงใหญ่พูดตามตรง เราประสงค์ในสิ่งไหน บอกเลยครับยายนอกเหนือจากการแต่งงานจะให้ทั้งหมด คือ แรงแต่แรงแต่แรงนะครับ แรงที่เราพูดกันเดียวอะไรอะยาย ขอองค์ชายจุมพิษฉันครั้งเดียวค่ะ จุมพิษกันสักครั้งนี่กับตื้อว่าล้านจุมพิษยา น่าเกลียดไหมเท่งไม่น่าเกลียดกับคือแกได้มีความอบอุ่นใจ เปียบเดียว จูบนะครับเปียบเดียว เท่งเป็นสักขีพยานนะฉันไม่ได้คิดอย่างอื่นนะเหมือนหลานเหมือนย่าเหมือนยายครับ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  ตกลงยายฉันจะเอ่อหอมแก้มยายสักครั้งถือว่าหลานหอมแก้มย่าก็แล้วกัน ค่ะหอมแก้มข้างไหนดีอ่ะข้างไหนก็ได้ป้างหมดแต่ข้างไหนก็ได้นี่เปรี้ย อือ ตกลงเอาข้างขวานี้นะยายนะ อืมชื่นใจไหมชื่นใจค่ะ อ่านั้นยายก็กลับได้เลยใช่ไหม องค์ชายค่ะทำไมอีกยายฉันสวยไหมช่วยครับช่วยช่วยว่าจะช่วยช่วย สวยครับน้ำใจยายสวยประเสริฐแท้ ถ้าฉันเป็นสาววัยสิบแปดองค์ชายจะ ทรงเชื่อไหมจ๊ะ เชื่อกับเชื่อเชื่อกับเชื่อแกเป็นกับเท่งใจจันบ้าหรือไงเท่งฮะ การเวลามันกลืนกินชีวิตยายไปถึงไหนแล้ววัยรุ่นเนี้ย เอ็ดเจือผมนะกับเจือแต่เจือแต่ครับ ถ้ากูไม่ได้กูปลาไม่ได้เพื่อนก็นี่ เจือแต่ครับ อ่ะเป็น รับสั่งอย่างเดียวไม่ได้ตั้งพระทัยให้มีสมาธิด้วยจ้ะ ตอนนี้สาววัยสิบแปดสวยมาก มายืนอยู่ข้างหลังฉันเนี่ย องค์ชาย เต่านี่เนี่ยปอเปิดกว้างกันนี่แม่กวดดิ อืมอืมอะไรเด็กผมปลื้มใจกับเต่านี่คือไอ้องค์ใจได้เนี่ยจริงดีประต้องไงยะแม่เอ้ยแม่ อืม นั้นผม ฮะ เธอคุณ นี่เธอเป็นใครอ่ะ นี่คือทิพย์อุบลตัวจริงนะคะองค์ชายตั้งพระทัยมีสมาธิไม่ตกพระทัยจนเกิน โอ้เออเออยายครับเออน้องล้าน อะไรแน่ กูเว้นเด็กกูกับออนลูกนั้นเลย ไอ้ไอ้เชือกรอนั้นนายผมก่อนนะ ผมร่วมได้ไหมครับได้ลุงแท่งนะมีธรรมะ ห้ากินนะพอรุดขารถกูกันนี่ต่อเดียว องค์ชายกลับได้ครับเดี๋ยวนุ้ยมานี่ก่อนดิ เอา มาน้อยลานเจ้านี่อันนี้ ตีผู้บนค่ะลุงนุ้ยตีผู้บนค่ะแล้วบัวยาย ฉันจุมพิษกับไปหนุ่ยประจุมพิษครั้งเดียวสวยทันที สวรรค์ก็ส่งหมายเป็นเนื้อคู่ของฉัน นะนั้นเชิญเข้าสู่นครนะจ๊ะค่อยไปกราบพระอาจารย์ค่ะ แม่ยังลงอยู่มั่งละคนเลยไม่เหรอวะ อ่า สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ น้องชื่ออะไรครับ ติ๊บอูบองค่ะ ติ๊บอูบองค่ะ แล้วไปเรียกกับติ๊บอูบอนพี่สาวค่ะ พอดีน้องติ๊บอูบอนมาหลายวันเสด็จพ่อที่บนวันใช้มาตามค่ะ ตอนนี้เป็นเจ้าระวันค่ะ เป็นมิ่นตอม แต่ตะวันก็กินตอมกัน เอ็นมิ่นตอมพอดีออกพลัดลงปลายตอมอ๋อพลัดปลายตอม พี่ชื่ออะไรครับพี่หนูนุ้ยอ๋อ ไม่รู้จักพื้อครับอ๋อคือฉันเป็นลูกสาวสวรรค์ค่ะมีอะไรเข้ามากระซิบที่หู ก็เลยรู้ว่าพี่ชื่ออะไรชื่ออะไร นี่น้องลงถึงดินวันนี้เป็นวันแรกค่ะ อ๋อมาถึงวันแรกค่ะถ้าใครจุมพิษน้องก็จะได้เป็นเนื้อคู่ มันมิ่นอยากฉันรุยรุย กูเคยได้ยินนะอย่างนี้ มีผู้ชายคนหนึ่งแล้วค่ะ แต่น้องไม่ก้าวแกเห็นเดินนุ่งผ้าถุงลายไป หัวล้านล้านไอ้เจงเลยฮะ ชื่อปลือนะคะเจงชื่อแตงเหรอครับอุบาทจะไปกอบมันไอ้เพลงนั้นเนี่ย แม่โมโรแม่มันทำไอ้ปลาชื่อกันไล่หงเหรอ ใครนะคะไอ้เตงงั้นเลยพ่อก็อุบายแต่หง ไอ้เตงงั้นไม่ใจลูกพอมันแล้วแม่มันรักกับพ่อผมนี่ อ๋อพี่หนูนุ้ยรู้เรื่องเพื่อนดีนะครับรู้ไหมเรื่องเพื่อน แม่พ่อปวดตายกับเรื่องเรื่องเพื่อน พี่หนูนุ้ยแต่พี่ไม่รังเกียจน้องทิพย์อุบองนะ พี่จูบน้องคนเดียวน้องลอกคราบ แม่ลอกคราบเป็นอะไรวะทิพย์อุบองนี่ ลอกแล้วมันง่ายขึ้นเลยตายกู แต่ก่อนที่จะจูบพี่ต้องสารภาพว่าพี่ทำอะไรผิดทำชั่วทำบาปอะไรมามั่ง ก็ได้แล้วครับ พี่นุ้ยมีเมียอยู่ไหมมีครับเดี๋ยวผมเมามอเตอร์ไซค์ไปบอกเลิกเนี่ย ไอ้บ่าวเออมึงไปเดี๋ยวบ้านนะไปเดี๋ยวบ้านจนแดนนะบ้านเหล็กติดเนี่ยเนี่ยตามเนี่ยบอกไว้เมียเก็บข้าวเก็บก้องไงกูเห็นนะ เรียบร้อยแล้วครับผมเป็ดไม้แล้วอ๋อหอมแก้มน้องที่พี่ทำช่วยอะไรมามั่งบอกก่อน แต่อายุที่แปดปีหลักไก่แม่เจงสองตัว แต่ไม่ได้แกงแต่ก็ตามไปกว้าวตายอยู่ในสองเก้ามิ้นหยวนแหละ ซึ่งก็อายุยี่สิบเอ็ดปี หัวมันกินกลายนั่นไม่ได้ทำเพื่อ พี่หนุ่ยจำเราหัวเลยครับก็ไม่ต้องจำเราแล้วคือพอดีผมไปอบรมจัดว่าแปดก็ว่าวังนี้โรคหัวบ้ามันเป็นขึ้นในญี่ปุ่นนั้น จึงคอยวัดอุณหภูมิจึงผมไม่ได้เอาเครื่องมือจึงผมออกใกล้ผมวัดแล้วว่าร้อนไหมวันนั้นนะ หอมแคบน้องเลยนะคะครับ นี่น้องที่ปูบองค่ะน้องที่ปูบอง อืมพาน้องไปนอนคุยกันทีคะเดี๋ยวน้องจะลอกคราบอ๋อไม่ลอกเลยเหรอ ยังค่ะมันยังไม่แก่ตัวมันกุ้งแล้วเนี่ย น้อยกว่านั้น นอนปักใจตอนโยนี่น้องนะ ว่ากลอนให้น้องฟังมั้งสิ ป่าเจ้ามานอนอยู่ที่ต้นไม้นี้ นายวนนายปีนึกรักนักนะ น้องติบหูบองและมังหนอจะได้เป็นปัญญา ลูกเทวดานะพี่ยาชื่นใจ ถ้าน้องหลอกครับกองจับกองจึง เอวกลมเนื้อตึงรักน้องตึงน้อย เอามือลูบป้อมหัวกลมเกลียงไกล ทำไมเอวกลมที่ป้อมน้องก็ไม่มี เอามือลูบมูกมาตูกกับก้นหอกข้างบนเออว่านวดเออนี่ มาลูบครางทำไมนางเรามี ลูกเทวดานึกแล้วน่าแปลกใจ ก็แจมจันในตันของน้อง เอามือมาต้องทุกที่โครงน้องเออน้องหูบองแล้วยกทรงอยู่ใน เอามือจับแขนให้กอดใจให้ปอปีบายใจ อ่ะ มือไก่นิ้วนี้มันนิ้วจีบ่เราวันนี้ อ่ะ กอดแล่นแล่นมินอย่าจันมินตอมนิ้วจีปันนี้บ่เราเองไอ้เตงแมนแล้วเล่าไอ้บาดหลวงดีจริง พี่ขาใหญ่น้องที่ปูบองเป็นไม้เหงาบาดเลยเนี่ย พี่นุ่นไอ้ ข้าคอยเราร่องตัวนั้น ออกมาเติดเช้านี่บ่าวจะป่า อ๋อนานาโน อ๋อไม่ว่านำนวลละอองคือลังยังกรุงใหญ่ เหมือนบุพเพนำพา อ๋อได้ควันตากลับกรุงไกลก็ไว้ใจให้ผู้ฟัง อ๋อสุขสมหวังจงเจริญ อ๋อหรือจงเจริญ ครับพี่น้องครับก็ตอนนี้เป็นเวลาตีสองที่เราจะต้องกราบอำลาครับขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านนะครับคุณพลสันตลอดถึงคุณสุชาติ แล้วก็ทุกๆคน ท่านประธานผู้จัดงานมิตรรักนักชมลูกๆหลานๆของเราขอให้ประสบความสำเร็จผู้มาศึกษาหาความรู้ ก็ขอให้มีความสำเร็จผู้ประกอบอาชีพก็ขอให้มีความก้าวหน้าในอาชีพ ขอให้ธรรมะคุ้มครองรักษา ครับราตรีสวัสดิ์ครับท่าน